สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้ทำเมนูง่ายๆ เลยนะเจ้า เฮาจะมาทำน้ำพริกป๋ากระป๋องนะเจ้า น้ำพริกป๋ากระป๋องผัดเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นส่วนผสมหลักเลยนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นป๋ากระป๋อง วันนี้เฮาใจ๊อยู่สองกระป๋องเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป๋นพริกป่น พริกสด หอมขาว หอมแดง และอันนี้ก็จะเป๋นผักป้อมต้นหอมนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาของเนี้ยไปผัดนะเจ้า ปะ ไปดูกั๋นเลย <coughs> มาเจ้า ต๋อนนี้เฮาตั้งน้ำมันเนาะ รอน้ำมันมันเดือด รอน้ำมันมันฮ้อนนะเจ้า แล้วเฮาก็จะใส่หอมแดง หอมขาว แล้วก็พริกสดของเฮาลงไปผัดก่อนเลยเจ้า ผัดหื้อหอมๆ เนาะเจ้าเนาะ บางตี้บางบ้านเปิ้นก็เอาหอมแดงหอมขาวนี่ไปคั่วเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็เอามาต๋ำนี่นะ แต่ว่าอันนี้นี่เฮาเยียะแบบเร่งด่วนเลยเนาะเจ้าเนาะ หอมแดงหอมขาวมาคั่วในนี้เลยเจ้า เจ้ากับน้ำมันไปเลย ใส่พริกสดแหมหน้อยเนาะ นี่เจ้า ผัดจ๋นอันกลิ่นมันหอมเนาะ แล้วก็จ๋นออกเป๋นสีเหลืองๆ สักหน้อยนะเจ้า เฮาก็จะใส่วัตถุดิบหลักเฮาลงไปเลย เป๋นป๋ากระป๋องเนาะ โอ้ย ออกยากขนาด ช่วงนี้ใจ๊ไฟอ่อนก่อนเลยนะเจ้า แล้วก็บี้เลยเจ้า บี้ป๋ากระป๋องเฮาเลยเนาะ บางตี้เปิ้นก็ต๋ำเน่อ ป๋ากระป๋องนี่นะ ของเฮานี่จะหื้อแบบว่ามันมีชิ้นนิดๆ หน่อยๆ จะได้เท็กเจอร์ เร่งไฟเลยเจ้าต๋อนนี้ ปรุงเครื่องเลยนะเจ้า น้ำต๋าล อูมามิ รสดีนิดหน่อยนะเจ้าเนาะ แล้วก็น้ำป๋าเจ้า นี่เจ้า เครื่องผัดก็มีมาเอี้ยเจ้า บ่นักเนาะ นี่นะเจ้า ผัดจ๋นป๋ากระป๋องเฮาเข้ากับเครื่องเฮาแล้วเนาะ หอมๆ แล้วเนาะเจ้า เราก็จะใส่ผักป้อมต้นหอมของเฮาลงไปเลย แบ่งไว้โรยหน้าสักนิดหน่อย เจ้า ง่ายๆ เลยเจ้า เมนูนี่นะ บ่ยากเนาะ ปิดแก๊สเลยเจ้า มาเจ้า ตักใส่ถ้วย เอาข้าวเหนียวเน่อ เอานี่เหมาะขนาดเน่อ กุ้ยเอา กุ้ยเอานี่นะ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูน้ำพริกปลากระป๋องนะเจ้า น้ำพริกปลากระป๋องผัดเนาะ ใส่อันผักป้อมต้นหอมเนาะ โรยลงไปหั้นหน้อยนึ่ง ป๊าดโธ่ วันนี้นี่ ถ้าจะจกข้าวมันพ่องนะเจ้าเนาะ กิ๋นกับอันมะแตง มะถั่วนะเจ้าเนาะ มันตึงเปิงกั๋นขนาดนักนะเจ้า ลองไปทำดูนะเจ้า จะเป๋นเมนูสิ้นเดือนก็ได้เจ้า เมนูนี้นะ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า